สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมื้อนี้ได้โทรหาปู่ภูเวียงเนาะค่ะเนาะ ปู่ภูเวียง เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะ ขอรับความยืนยันคำยืนยันจากปู่เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ใครสนใจครีมก็ทักมาเนาะค่ะเนาะครีมอันนี้ลดฝ้าชุดสบู่สีส้มลดฝ้าชุดสบู่สีขาวหน้าเนียนนุ่มใสกระจ่างแลดูเด็กลงเนาะนี่เนาะเจ๊แดงก็ใช้ตัวนี้ตอนนี้เริ่มจะใช้ตัวนี้ควบคู่กันไปแล้ว ใช้ทั้งสองอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ เนื้อครีมเดียวกัน night cream day cream นะคะ day cream night cream หนึ่งชุดนะคะ นี่หนึ่งเซตนะคะ ขายแยกก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่อยากจะขาย เพราะว่ามันลด คุณภาพประสิทธิภาพเนาะ ถ้าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็เห็นผลช้าเนาะค่ะ ใช้ควบคู่ไปเลยครบวงจรนี้ทากลางคืน ผิวเฮาสิได้เปล่งปังสดใสนะคะเปล่งปังไม่มีรอยริ้วรอยลดลง แต่ตัวนี้ก็ทำให้หน้านุ่มกระจ่างเนาะนุ่มเหมือนก้นเด็ก เวลาเราทาครีมทาแป้งอะไรลงไปมันก็จะสวย ติดทนเนาะค่ะเนาะ มันจะไม่ติดทนค่ะท่านผู้ชม โทรหาปู่กันดีกว่าเอาใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอจัดเก็บเบอร์ล่มเครื่องทักไลน์ด้วยค่ะท่านผู้ชม ทักไลน์เข้ามาเลย ถ้าโทรผ่าน ในการรับสายแน่นอน บางที่เขาก็บ่ได้รับคนโทรมาหลายซ้อนกัน นะคะ กราบนมัสการค่ะปู่ ปู่ค่ะปู่
เอาเจ๊แดงว่าสิถามเจ๊แดงเด้อ
ค่ะ ว่า
น้ำคุณเจ๊แดง น้ำคุณเจ๊แดงของแพ้ว
ค่ะใช่ค่ะของแพ้ว
ไอ้นี่ละไอ้เบอร์เราแล้วก็น้ำคุณเจ๊แดงก็หลายแต่
บอกของแพ้วทั่วประเทศ โอ้ภาคใต้ก็หลาย ภาคใต้ก็หลายคัก
เจ้าวันเป็นอะไร
เอ็นท่าบ่อหนองคาย
โอ้
บ้านเดือบ้านเชียนพุ่นล่ะ
138มีสามตัวหนึ่ง34มองไม่34 35เขียนผิดนะว่าจะบอกเจ๊แดงเถอะ
อืม
35
ค่ะ
อันบ่มักสองก็แล้วแต่เราว่าบ่มักสองก็ตัด27ออก
ตัด27 ออกว่ะ
ตัดออกเลย 27 27บ่แม่นออก27ตัด27ออกเลยเหลืออยู่ 28ให้มันเหลือ28เนี่ยมัน8
ค่ะ ค่ะ
28มัน
กับหยังปู่
4ก็ ข้างบนมันที่มี4ได้เจ๊แดงเลขแล้วเนี่ย
ซี่ซี่หยังครับปู่
ที่เจ๊แดงข้างบนมันที่มี4ข้างมี4เอาเนี่ยในเลย4แล้วข้างบน4กับ6เนี่ยมันต้องมี2มันต้องมีมา100%เลย4กับ6เนี่ยงวดเนี่ย
เอาซี่ใดครับปู่
มาหาตรงไหน
ซี่ซี่ซี่กับหกมันสิมานำกันบ่
4 บ่แน่แล้วอาจเป็นที่6
ซี่
6ถึงแล้ว
466ติ อยู่ในนี่มี 46
ไป 46 ที่ก็บ่ถือแล้ว
46 กับมี6กับมี65
อัน
67 68
ในเรา65 67 68เลขอัน65 67 68เลข56แต่ว่าก็อาจารย์นั่นเราให้มา26
จ้ะ
62ก็แล้วแต่คนนอกมันเหมือนเลขมันคือกันที่ว่า
ค่ะแม่น
มันก็ว่า 62กับ67มันว่าก็ป้าย
ค่ะ
ไอ้มี6กำลังสี่มันว่าไอ้มี6
อืม
เดี๋ยวมี6กำลังสี่
เลขติด 6บ่ค่ะปู่
แล้วก็ให้ 60กับ 62มันล่ะ
62ก็งามอยู่คือกัน
ยกลงมา ยก
เลขปูเด่นข้างบนเด่น4บ่ค่ะปู่เด่น4บ่
มา เด่น4 ตัวรองก็ที่6นี่ล่ะบ่ว่ามัน4 กับ 6
เด่น 4 ตัวรองก็ 6 อืม
ถึง4ถือรถข้างบนวิ่ง4กับ6น่ะสองตัวนี่ถือเลย
บ่ อ๋อ
4กับ6นี่ มันจะมี4มันน่ะ4กับ6นี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะคือกำหนดเอา4กับ6เลย
เด่น 4เนาะ
มันมี 4ก็ครับเพราะเลขเพราะว่าสูตรมันเป็น 4งวดของหันน้ำเสาสอง
รอง 6
ปลาเลขมันจะมี2 2ออกตั้งหน้าจ้อยของหัน2อยู่ตั้งหน้าครับนี่2นี่อย่างก็เลยเอาว่า
4 มันสิบ่เป็น 42บ่ปู่
ปัก
สิบ่เป็น 42 บ่
มันได้ 28 อ่ะมันก็เลยเป็น29
อืม
มันไม่2หลัก10 2แท้แน่นอนข้างล่างเรื่องสิมัน2ขึ้นก้อนแน่นอน
อืม
มันก็ขึ้น2ขึ้นก้อนนี่ มันเป็น2ซื้อ28ซะเพราะว่ามันนั่นคันไล่หลัก2ไปก็สิคือเอาหรือว่า28 26 27 28 29สิซื้ออยู่หันก็ได้แล้วก็ซื้อ
อืม
ก็เลยซื้อแต่28
เอางวด 38งวดนี้38ก็มาบ่ครับปู่
มันว่า เจ๊
38
งวด
งวดนี้น่ะงวดนี้น่ะพูดถึงงวดนี้เด้อ
38ก็อยู่ในหันในสูตรเจ็ดบอกเจ๊แดงใน38มีว่า 38 หัน
ค่ะค่ะค่ะ ถ้ามี3มันสิมี38เด้อปู่ว่านั่นนะ
นั่นละ หนึ่งก็สิบ่มีหรอกหนึ่งเจ๊แดงหนึ่งนี่หนึ่งสิขาดงวดนี้หนึ่งแต่หนึ่งเนี่ย
บ่มีบ่ แม่นบ่
หนึ่งนี่ขาดงวดนี้แต่เลขประจำวันเก้าได้เลขประจำวันมีเก้าอีกเก้าเก้าคือบ่คือหรอกเก้าปกกันแล้วแต่
สิมา 2บ่ ค่ะ
เก้ากันมากันกับมันมาเก้าดูเนาะหนึ่งอ่ะหนึ่งนี่สิบ่มาหรอกหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสิบ่มี
หนึ่งบ่มาแม่นบ่
เจ๊แดง เจ๊แดงคิดเอาสี่ร้อยที่หนึ่งเนี่ย มันสิมันมีแต่สองกับสามมันเว้นงวดนี้ว่างหันงวดมันมีสองมันมีสองอยู่เลยทางใต้
อืม อ
แล้วที่หนึ่งเนี่ยมันที่มีสองกับสามมันบ่มีตัวหนึ่งมันก็มีตัวหนึ่งมันบ่มีสองกับสาม
ืม
บ่มีสองก็ต้องมีสามวันที่หนึ่งบางหันมันบ่มีสองกับสามวันที่หนึ่งมันก็สิมีสองกับสามงวดนี้มันจะมีตัวหนึ่งลองสองกับสามเนี่ย
อืม ปู่ว่ามาสี่ปู่ว่ามาสี่ก็ใส่2
บ่มีสามก็ต้อง
4 3 4ได้บ่เนาะ
ได้สองสี่สามสี่ก็ได้เพราะว่า เจ๊แดงถิ่มซื้อใส่จะถิ่มสองกับสามก็ง่ายๆจะไปเอาสองกับสามไปประกบเลยขัดสมมติว่าสี่เสียเอาสองใส่
ก็เป็น อืม
สมมติเราสามเสียเอาหกเสียเอาสามใส่เอาสองใส่เสียมันจะเป็นสี่มันที่หนึ่งมันจะออกลักษณะที่
กันเข้ามาตัวใดเอาตัวนั้นเนาะรถปู่เนาะ
มันจะ เอาน้ำเบิ่งกันลอตเตอรี่น่ะแต่ที่มันออกมาจากงวดเท่าไหร่เนี่ย J แดงบ่รู้
ค่ะ
มันสิแม่นบ่ถิ่ม2กับ3เนี่ยมันสิมี2เต้มันสิมา2ตัว2มันสิพันสี่
ค่ะ
มันสิเป็น2กับ3เป็นงวดนึงงวดที่2กับ3คือเก่ามันสิก็มาพร้อมกัน2ตัว2กับ 3งวดนี้
อืม เด่นสองกับมี 28ตัวเดียวละ
งวดนี้มันก็สิมี2กับ3รางวัลที่ 1เลข 3ตัวรางวัลที่1มันมี2กับ3แต่ว่าที่มีตัวใดท่านระหว่าง2กับ3เนี่ย
26 28 26 อืมรางวัลที่หนึ่ง
มันอยู่ใน สูตรอันละที่เฮ็ดไป J แดงล่ะมันสิอาจสิเข้างวดนี้ว่าหันมันเข้า2อยู่เท่านั้น ว่ามันบ่มัน2 9 เลขดังตัวใดเลขดังมัน39มันบ่มันออกร้องดอกใกล้ๆกันได้ระหว่างที่บอกโยม
ครับปู ค่ะค่ะ ค่ะ
มันออกใกล้ๆกันนี่ดีมันออก29เนี่ยเลขดังมัน39มันออก29ซึ่ง คนก็บ่ถือบ่ได้คนบ่คิดว่า29สิมันคนผมซื้อแต่39 93มันออก29ทั้งเนี่ย
เนาะ อืม
เป็นไดมันออกใกล้ๆกันนั่นน่ะ
เนาะ
มันสิออกสูสีกันใกล้ๆใกล้ๆกัน
อืม สองก็มี28แล้วตัวเด่นงวดนี้นะ
อันกัน J แดงมัก2ก็ซื้อ42 24เนี่ยข้างบนเนี่ยหรือ
ที่สองบ่ค่ะ
43หรือ 43จังซี่
อ๋อ ค่ะค่ะปู
คัน เอา2ใส่ก็26แต่ว่า36จะซื้อแล้วมันบ่ค่อยออกได้ 36 มันสิออกแต่ 63
ค่ะ บ่ค่ะอ๋อแม่นว่ะ คันซื้อไปแล้วนะ
มันออกโดนอ่ะ763วันที่1ตั้งแต่หลายปีแล้วมันออก 763 วันที่1
อ๋อบ่ออกจักเที่ยเนาะค่ะปู
มันจะออกลักษณะที่เฮาจะพยายามเอา2กับ3ประกบใส่
เอา ค่ะ ค่ะปูค่ะปู
เลข
ค่ะโอ้
คันมัก0เฮาก็เอา2กับ3ประกบใส่รถ
บ่
แย่ทีม2กับ3เด็ดขาด
อืมค่ะ
คือตัวเด่น2กับ3เนี่ย
ค่ะปูค่ะ
งวดนี้งวดมันบ่มีงวดนี้มันสิมีงวดมันเว้นงวดมันตั้งแต่เห็นว่า272 2ก็มาอีกคือเก่า
อืม
มันสิบ่กับ2กับ3นี่ล่ะรางวัลที่ 1อ่ะมันบ่เอาหนีดอกมันจะหนีก็บ่เกินงวดเดียวมันก็สิมาอีกคือเก่าเนี่ยวันนี้มันสิมาได้บัดงวดมันบ่มี
ค่ะ สี่บ่ใครมาเด้อปูสี่มาหน่อยนะ
ที่หนึ่งมัน สี่นี่คนมองข้ามเนี่ยคิดแล้วมันสิออกแค่แรกออกมาแบบดีคนบ่ถือคนจ้อๆปิดปาดเดียวนั่นนี่เพิ่งงวดหันเห็นบ่ผู้ใดก็ว่าแต่ผู้ใดก็อย่างนั้นว่าเส้นแหวนว่าสิบ่ออกบ่ถือซั่นเนี่ย
ตัวใดมันแล่นดีตัวนั้นล่ะค่ะปู ตัวใดแล่นดี
ออกปิดไป แต้มเดียว2 9ซั่นสินี่เป็นไดบ้าง
ตัวใดแล่นดีหาตัวใส่รถกับสองกับสามเนาะค่ะปู
ผมก็ว่า เอาใส่2กับ3ที่แดงพยายามหาตัวใส่2กับ3
ค่ะ
บ่ต้องเอา9ใส่ว่าเอา6กับ4ใส่ก็ได้หรือเอา8ใส่ก็ได้ กันมาก
อืมค่ะ
เอา 3ไว้ข้างหลังเอา 2 2 8หรือ3
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
8 หรือ2 6 3 6 2 4 4 2มัก5กับ2
ค่ะค่ะปู
5 2 5 3คือเราเนี่ยที่เอา2 กับ3หนี
อืม หาก็มายากเนาะทุกมื้อนี่เนาะปูเนาะ สิมาเจ็ดดูเก้าดูแปดดูอิหยังประมาณนี้ล่ะ
จังว่า
อืม
บ่มีดอก7
บ่มีแม่นบ่ค่ะงวดนี้บ่มีเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
เจ๊แดง แม่น 7บ่มี
เอาหกเจ็ดก็บ่ตัดออกบ่หกเจ็ดก็ตัดออกได้เนาะ
แม่นบ่มี7ดอก บ่มีเจ็ดดอก
แต่เขาเจ้าเล่นหลายๆเด้
เลขมันออก
หกก็
17ว่า
งวด
517เนี่ยมันออกต่ำได้เลขเนี่ย517เนี่ยว่า17เนี่ยต่ำได้ก็สิออกขึ้นไปอีก
งวด งวดก่อนนั่น
ก็บ่เกิน50ถอย
งวดก่อนขาหลายตัวบ่มาจักตัวเด้อล่ะเนาะปู่
อาจารย์ได้ก็ยากๆผมมาเห็นบ่สั่น
อืม เอา
มันออก17เขาว่า17มันต่ำเด้มันก็สิออกเกิน17ขึ้นไปบางงวดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหังออก50ถอยลงมา บ่เกิน 50ถอยลงมาที่หนึ่งแถมเด้ออย่างจริง
อืม บ่ค่ะบ่ค่ะ โอ้
เนี่ยอยู่แถวนี้ครับ
สิ
อาจจะเป็นสอง
บ่ติดเจ็ดติดแปดติดเก้าบ่ค่ะ
คันเจ๊แดงมัก8 9 2 9 3 2ใส่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คันมัก6 9 3 9 3 2ไปใส่
ค่ะบ่นั่นก็หกก็หกสองสี่สองเนาะหกสองสี่สอง
คันมัก 4 9 3 2ไปใส่ เสียนะ แล้ว
หกสามสี่สาม
2 4เสียก็ได้4 2หรือ28 8 2 3 8 8 3 6 2 2 6ลักษณะเสียนะเจ๊แดงกันมักคันบ่มักศูนย์เด่นบอกเรื่องบ่มักศูนย์
ค่ะปู่ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะปู่ขอบคุณมากๆค่ะให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ J Dang อัดคลิปลงคลิปเดี๋ยวมื้อนี้ล่ะค่ะ ก
เจริญพร
ราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ อ่ะตามนั่นแหล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางตามปู่วิเคราะห์วิจารณ์นั่นล่ะ สองเดินสามเดินเฮาก็หาตัวมาใส่ สองเดินดีสามเดินดีก็หาตัวมาใส่เพิ่นว่าหนึ่งสิบ่มาว่ะ เออเนาะค่ะ จับบ่เน้นๆสองมาหาตัวใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงว่านะ2882คือตัวเด่น เนาะค่ะ92ก็พอพร ให้92อยู่ล่าง เอ้าสิออกแต่ตัวเก่านั่นบ่เนาะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางสองเดินดี สามเดินดีหนึ่งเดินดีหาตัวมาใส่เนาะค่ะแต่ว่าปูวาวหนึ่งบ่มางวดนี้เนาะค่ะ หาตัวมาใส่สองกับสามโอเคท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ท่านถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะงวดวันที่16กรกฎาคม2564ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ